ปั้มเองเลี้ยงเองนักเลงพอเป็นคำเว้าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้องพบพ้อกับ PRADA PAZAB ไปแล้วในช่วงเมาส์มอยคนดังออนไลน์อีกคือเก่านะพี่น้องสำหรับวันนี้ PRADA ก็เลยไปส่อง Facebook ของผู้ใหญ่ฟินแลนด์เนาะที่ได้เลี้ยงลูกนาริตะเนาะเป็นคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงบ่เว้าบ่ได้พี่น้องเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคุณพ่อที่สาย strong อีหลีเนาะดูแลลูกแบบดีแฮงและที่สำคัญก่อนหน้านี้เนาะเพิ่นก็ได้โพสต์ Facebook บอกว่าปั้มเองเลี้ยงเองนักเลงพอ <laughs> อุ้มลูกแล้วก็หัวเพิงนะจ๊ะโอ้ยสุดยอดมากๆเลยเนาะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเฮาเนาะหลายๆคนก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับ ต่างให้ความ รู้สึกดีเนาะแล้วก็ให้กำลังใจ <laughs> เพราะว่าแพรวพราวก็ได้ไปร้องรำทำเพลงเนาะเหตุการณ์เหตุงานด้วยกันก็คือเพิ่นแบ่งกันเลี้ยงนั่นเองเนาะบางคนไปเฮ็ดงานคุณพ่อก็ต้องเบิ่งถ้าคุณพ่อไปเฮ็ดงานคุณแม่ก็ต้องเบิ่งแต่ที่สำคัญเนาะก็คือ ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็อ่าเป็นคุณพ่อสายจะต้องดูแลลูกเนาะส่วนมากเพิ่นก็จะเบิ่งลูกซะส่วนใหญ่เนาะ เบิ่งลูกสาวนาริตะน่ารักน่ารักในการดูแลเอาใจใส่ แต่ละภาพก็โอ้ยเนาะ <laughs> ก็คือหนึ่งแหละผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งเนาะพี่น้องก็คือทั้งขายของนำขายของออนไลน์เนาะแล้วก็ทำช่อง YouTube และก็เฮ็ดเรื่องของการไลฟ์สดขายของแบบนี้แล้วก็ไปร้องรำทำเพลงรวมถึงก็ได้แสดงละครนำเนาะโอ้มีอ่าเป็นภาพยนตร์เนาะจะเข้าฉายเร็วนี้แหละและก็ได้เล่นมิวสิกวิดีโอได้ร้องเพลงร้องเพลงเนาะโอ้ยขัวไข่ก็ยังได้เล่น PRADA ก็เคยเบิ่งเนาะอ่าสำหรับ เอ็ม วี นี่อาจจะได้กะฝากเนาะฝากให้ทุกคนที่ชมคลิปของ PRADA เนาะเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็แพรวพราวแสงทองนำเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ PRADA นำนั่นคือในการกด Subscribe และก็การกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่ง PRADA เนาะคืออากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศเริ่มหนาวอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงก็ให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันนำดูแลสุขภาพเนาะกินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายทำจิตใจให้สบายเนาะรวมถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็แพรวพราวนํคือกันเนาะเฮาต้องมีการพักผ่อนเพราะว่าบางมื้อว่าซั่นเนาะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาลูกพี่น้อง ก็ต้องอดหลับอดนอนก็มีเพราะว่าบางทีก็ตีเท่าใดล่ะตีสามตีสี่จังซี้ก็ต้องลุกเนาะเพราะว่าลูกไห้หิวนอกหิวนมจังซี้หรือว่าช่วงกลางเว็นจังซี้นางเทื่อลูกมันก็งอแงเนาะอ่าลูกงอแงนำเพราะว่ามันกำลังเติบโตกินนอกกินนมมันเทื่อกับเออเนาะพี่น้องก็ถือว่าทั้งสองคนเนาะก็ดูแลลูกนาริตะและก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยี่สิบปีเองพี่น้อง ก็เป็นพ่อลูกอ่อนเนาะต้องทำทุกวิถีทางเนาะให้ลูกสบงสบายไปเนาะพี่น้องอ่าดูแลถ้าถ้าบ่ดูแลจักสิผู้ใดจะดูแลแม่นบ่แม่นบ่ เนาะแพรวพราวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นคุณแม่สายสตรองหุ่นยังเป๊ะเนาะหุ่นเป๊ะหุ่นเพรียวมากทุกคน เพราะว่า แพรวพราวกับมีผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนาะในการ ดูแลสุขภาพเนาะในการดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลลดหุ่นรวมถึงน้องนาริตะก็มีชื่อแบรนด์ของตัวเองแล้วเนาะแบรนด์นาริตะนะจ๊ะอ่ะทั้งสองคนก็อ่ะสู้ๆเนาะตั้งเป้าหมายให้ไปถึงฝันอาจจะเหนื่อยเราก็ต้องสู้และก็หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเนาะแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนาะตามความฝันของเราด้วยเพราะช่วงนี้ก็เศรษฐกิจเนาะอ่าบางคนก็ เพิ่งเกี่ยวคงเกี่ยวข้าวแล้วขายคงขายข้าวจังซี้นะอากะพยายามเนาะเราต้องแบ่งเงินเป็นหลายๆส่วนพี่น้องไว้ซื้อกิน เก็บนำเนาะแล้วก็ลงทุนบางคนก็ค้าขายเนาะบางคนก็เอาไปเฮ็ดธุรกิจบางคนก็เก็บเงินไว้ทำบงทำบ้านหลายๆคนก็มีภาระหน้าที่ของตัวเองเนาะก็เป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องเด้อที่ชมรายการของ PRADA PAZAB ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจกันแล้วกันนะนอกจากเฮาจะมาเม้าท์มอยคนดังออนไลน์เฮาก็ยังมาเม้าท์มอยเนาะเรื่องการให้กำลังใจกันนำอ่าผู้ใดที่กำลังท้อแท้เนาะหรือว่ากำลังบอกว่าอ่าสิ้นหวังกับชีวิตก็อย่าเพิ่งท้อนะพี่น้องเพราะว่าวันนี้มันก็เป็นวันสุดท้ายของชีวิตแล้วคือตื่นขึ้นมามื้ออื่นคือเป็นวันใหม่แล้วเนาะเป็นวันใหม่ที่เราต้องเติมเต็มพลังใจให้มากที่สุดอ่าทุกคนก็ต้องเบิ่งว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และแพรวพราวเขาก็ทำงานหนักคือกันเนาะทำงานหนักกว่าจะมีแบบนี้ได้ก็คือเขาก็ต้อง ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะทุ่มเทแรงกายแรงใจกว่าจะได้แบบนี้มาเนาะก่อนที่จะคลอดลูกคือกันแพรวพราวก็ต้องแบบว่า อ่าเขาเรียกว่า มีทั้งความเจ็บปวดทั้งเสียใจเนาะเพราะว่าแม่เทพจากไปนำเนาะเพราะว่าจะได้เบิ่งหน้าหลานก็บ่ได้เบิ่งจั่งซี้นะอ่าเขาก็ต้องมีความรู้สึกที่แบบว่าเจ็บปวดเช่นเดียวกันมันก็ต้องข้ามผ่านเนาะข้ามผ่านจุดนั้นให้ได้ทุกคนด้วยกันเนาะก็ต้องมีการสูญเสียเนาะมีการจากลากันทั้งนั้นแต่เฮาก็ต้องยอมรับเนาะแล้วก็สู้ต่อไปในวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นแต่เฮาก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ดูแลจั่งใดแน่นะพี่น้องดูแลคือการที่เรากินอาหารที่มีประโยชน์เนาะพักผ่อนให้เพียงพอ เอาเขาเรียกว่าเติมกำลังใจให้ตัวเองทุกๆวันทุกๆเช้าเนาะพยายามบอกกับตัวเองในแง่บวกเสมออย่ามองตัวเองในแง่ลบถ้ามองโลกในแง่ร้ายมันก็จะไม่ดีเลยเราต้องมองมองตัวเองในแง่บวก ในแง่ที่สวยงามเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกเสมอมีแสงสว่างกับมี แสงสีดำเนาะมี สว่างแล้วก็มีด้านมืดหรือว่ามีกลางคืนแล้วมีกลางวันอย่างเงี้ยอ่าเนาะตะวันตกดินแล้วก็มีตะเว็นขึ้นนี่สินะอ่าเนาะโลกของเราก็เปลี่ยนแปลงไปทุกๆวันแต่สิ่งใดสิ่งนั้นคือใจของเราต้องเข้มแข็งอุ้ยดูสิพี่น้องมื้อที่เล่ากะมาให้กำลังใจกันเนาะ <laughs> สำหรับอ่าช่วงนี้เพราะว่าประดาก็บ่ค่อยได้ลงคลิปแบบทุกๆมื้อนะเพราะว่าประดาก็ทำมาหากินคือกันเนาะเพราะว่าเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองเนาะเฮ็ดกิจกรรมเฮ็ดธุรกิจค้าคงค้าขายประดาก็เอออยากให้เขาเป็นไอดอลของประดาด้วยเนาะก็เลยแบบเออฉันก็ต้องค้าขายเช่นเดียวกันแล้วก็มาเมาท์มอยเช่นเดียวกันเพราะว่าประดากะทำธุรกิจเนาะพอดีประดากะทำแบบเหมือนเป็นร้านออนไลน์เล็กๆชื่อว่า ทุกคนอยากหูบออ่าประดาใช้ชื่อว่าโคโค นัทอ่าว่าโคโค่ไทยสยามไม่ใช่โคโคนัทโคโค่ไทยสยามเนาะโคโค่ไทยสยามคือแบบว่าอ่าโคโค่คือมะพร้าวเนาะอ่าพวกมะพร้าว coconut จังซี่นะอ่าก็คือเราอยากให้มีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นไว้สำหรับ ผู้คนเนาะเอาไปกินเผื่อมีประโยชน์ต่อร่างกายบำรุงผิวจังซี่นะอยู่ข้างหลังของประดาเนาะก็มีน้ำมะพร้าวสกัดเย็นเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนพี่น้องอากาศต่ำกว่ายี่สิบห้าองศามันก็จะเป็นไข้แบบนี้ตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้วเนาะมันก็เริ่มใสแล้วเนาะพี่น้องมันก็เริ่มใสแล้วพวกนี้ ก็คือบางตัวมันหลายไงพี่น้องเหมือนตัวนี้มันก็หลายเนาะมันก็เริ่มใสนำตัวนี้มันก็เริ่มใสตัวนี้ก็ยังเป็นไข่อยู่ <laughs> เอ่อใสน้ำไข่น้ำเนาะตอนนี้เพราะว่าอากาศกำลังเริ่มอุณหภูมิน่าจะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วเนาะยี่สิบหกนะประมาณนี้ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มันกำลังจะเริ่มดีขึ้นเนาะคือพวกนี้มันก็น่ากินพี่น้องใส่ขนมขนมเพราะว่า อ่ามันบ่มีคอเลสเตอรอลเนาะมันเป็นแบบน้ำมันดีเนาะตัวนี้เป็นน้ำมันดีนะพี่น้องเนาะ <laughs> ที่ประดาจำหน่ายอยู่จะเป็นแลมโพโคแล้วก็เชียงใหม่โคโค่เด้อผู้ใดที่อยากจะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นกินเพื่อลดสัดส่วนหรือว่าอยากจะกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะเพื่อบำรุงร่างกายก็สามารถที่ติดต่อประดาได้คือกัน <laughs> บ่ได้ขายของเด้อแค่แนะนำเนาะแค่แนะนำสิ่งดีๆให้กับทุกคนเท่านั้นเองเนาะนี่คือร้านประดาผู้ใดอยากเข้าไปทั้งเพจอะไรคือกันอ่าเนาะเพจของประดาชื่อว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นราคาถูกก็จะมีทั้งเพจทั้งกลุ่มเนาะอ่าเข้าไปได้เนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้การเมาท์มอยของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้เนาะเจอกันใหม่นะจ๊ะในคลิปหน้าว่าประดาจะเมาเรื่องอะไรของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองนาริตะสั่งเลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย